สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกูบอยนะฮะในช่อง MrIseeyou นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในอาชีพฮารินครับ มาพูดถึงปราณฮารินกันต่อนะครับผมหลังจากเราเปลี่ยนคลาสสองก็มานะเปลี่ยนคลาสสองกันมาของฮารินนะครับตอนนี้เราก็เวลหกสิบแล้วปราณเราก็เว้นไว้สำหรับการสอนอัพโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็หลังจากเปลี่ยนคลาสมาเราก็จะได้ปราณใหม่นะครับผม นะต่อเชื่อมหยกบุผานะครับค่าความเสียหายนะฮะในการโจมตีโจมตีศัตรูกึ่งหนึ่งมาเป็นพลังชีวิตของเรานะสายเก็บเลเวลก็อัพเนาะ นะสายเก็บเลเวลก็อัพเนี่ยสำหรับปานนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงในเรื่องของปานอะไรก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาต้องดูพิจารณาอีกทีเพราะว่าปานของ ฮารินอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องอัพเป็นหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มไว้อ่ะนะครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มไว้ นะครับ โอเคสำหรับปานนี้สำหรับสายเก็บเวลหรือว่าเนี่ยมันเหมาะอย่างยิ่งกับการอัพเนาะ เดี๋ยวเราอัพไว้หนึ่งแต้มก่อนนะฮะเนี่ยหนึ่งแต้มเพิ่มโอกาสความสำเร็จ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห อัตราน้อยนะแต่ติดบ่อยแต่แบบมันไล่ลำอ่ะติดบ่อย นะฮะ สิ่งที่เราอัพคือหนึ่งแต้มตรงจุดนี้นะฮะ แล้วก็หนึ่งแต้มตรงพลังราชันวิญญาณนะครับหนึ่งแต้ม ทีนี้ ในส่วนของ เอ็ม พี เราจะไม่อัพเลยนะ เอ็ม พี เราไม่อัพนะฮะ เราจะมาลงในส่วนของ ปานป้องกันตัวนะฮะ นะครับค่าความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จำเป็นนะฮะ อัพเต็มแม็กครับ อ่า แต้มปานเราก็จะได้มาประมาณนี้ ต่อมาก็ปานคลั่งฮะหลายๆอาชีพมีเต็มแม็กฮะ ทีนี้แหละนะฮะ สำหรับฮารินปานมันก็จะเหลือ นะฮะปานมันจะเหลือ ครับสำหรับปานที่จะอัพในปานต่อไปนะฮะผม เราเลือกจะอัพเป็นอะไรนะฮะตอนนี้เราก็ เอออยากจะบอกว่าเราลงที่หลบหลีกนะ หลบหลีกเลยเต็มแม็กฮะ เราลงที่หลบหลีกเต็มแม็กเลยครับปั๊บนี่ฮะไม่ลังเลฮะ ไม่ลังเลฮะ นะฮะลงที่หลบหลีกเต็มแม็กเลยครับหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะฮะ เพิ่มเพิ่มโอกาสการหลบหลีกนะฮะ ทีนี้ปานที่เราจะลงอีกนะฮะจริงๆอันนี้มันใช้ในการ combo นะฮะ combo skill ซึ่งโดยปกติสายเวลแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ใช้กับมันมากสักเท่าไหร่นะฮะ นะครับสายเวลไม่ได้ใช้ นะ อันนี้ก็ค่าความเสียหายการโจมตีศัตรูกึ่งหนึ่งนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเราไปลงที่ ปานสองปานนั่นแหละนะครับปานแรกเราก็จะลงที่อันนี้หนึ่งแต้มนะฮะ ดูฮะ อัพไปหนึ่งแต้มดูครับ มันจะมีผลที่ยี่สิบแต้มเนี่ยอัพไปหนึ่งแต้มมันยังไม่มี เอ่อเวลากดต่อเนื่องนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ วินาทีเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย นะฮะเนี่ยมาอัพอันนี้ต่อนะฮะ อันนี้มันยังขึ้นนะ เออขึ้นทีละ ศูนย์จุดสี่ นะครับ นะครับ ถ้าเราเลือกจำเป็นต้องอัพจริงๆเราก็อัพไปประมาณนี้นะฮะ นะครับ สำหรับฮารินอัพไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับของผมนะ สำหรับแนะนำหรือใครจะไม่อัพสองปราณนี้นะฮะสองปราณนี้ให้เป็น อันนี้ให้เป็นศูนย์อันนี้ให้เป็น หนึ่งแต้มไว้ก็จะมาลงที่ พลังชีวิตแทนก็ได้นะครับ นะครับ ในกรณีที่แต้มปราณเหลือนะครับ นะครับแนะแนะนำไว้ประมาณนี้สำหรับอาชีพฮาริน นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผม